10 เรื่องต้องรู้ก่อนตัดสินใจซื้อเครื่องทำน้ำแข็งดูคลิปนี้จบรับประกันได้เครื่องทำน้ำแข็งที่ถูกใจแน่นอนค่ะ Happy Cool สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Happy Cool Channel ของเรากับช่วงของ Happy Talk ค่ะ เช่นเดิมเลยช่วงนี้เนี่ยเราจะมาเมาส์มอยพูดคุยกันในเรื่องของเครื่องทำน้ำแข็งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเครื่องทำน้ำแข็ง การดูแลเครื่องทำน้ำแข็ง หรือเรื่องของการ service ต่างๆ ใครที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ อย่างวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต้อง checklist ติ๊กถูกให้ครบทุกข้อนะคะ ทุกคนก่อนซื้อเครื่องทำน้ำแข็งเพราะว่าสำคัญมาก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 จริงๆค่ะ เริ่มต้นกันก่อนเลยสำหรับ 10 เรื่องต้องรู้ก่อนซื้อเครื่องทำน้ำแข็งค่ะ checklist แรกที่เราจะมาติ๊กถูกกันคือ เราต้องตั้งวัตถุประสงค์กันว่าเราจะซื้อเครื่องทำน้ำแข็งไปเพื่ออะไร เอาไปใช้กับการใช้งานแบบไหน อย่างเช่น ซื้อเครื่องทำน้ำแข็งเอาไว้ใช้ในบ้านก็เป็นขนาดเล็กเนาะหรือซื้อเครื่องทำน้ำแข็งไปใช้ในร้านกาแฟ แล้วร้านกาแฟเราเป็นแบบไหนล่ะเป็นร้านกาแฟธรรมดา เป็นร้านกาแฟที่มีเมนูปั่นด้วย หรือว่าเป็นร้านกาแฟ specialty เป็นร้านมัทฉะ specialty การเลือกก้อนน้ำแข็งนะคะ หรือไซส์เครื่องทำน้ำแข็งก็จะแตกต่างออกไป หรือแม้กระทั่งการขายค่ะ ปริมาณการขายการใช้ต่อแก้วเนี่ยเครื่องทำน้ำแข็งก็แตกต่างออกไป หรือบางคนเป็นร้านอาหารเป็นโรงแรมเป็นร้านแบบบาร์นั่งชิลการเลือกก้อนน้ำแข็งเครื่องทำน้ำแข็งก็ต่างออกไปเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกติ๊กถูกให้ได้ก่อนว่าวัตถุประสงค์ในการใช้งานของเราเราซื้อไปเพื่อทำอะไรค่ะ ข้อที่ 2 อันนี้มีการเกริ่นๆไปแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องเลือกปริมาณการผลิตให้เหมาะสม ถ้าร้านเราขายอยู่ประมาณวันละ 50-60 แก้ว จะใช้เครื่องประมาณเท่าไหร่ดี หรือถ้าร้านเราเนี่ยขายอยู่ที่วันละประมาณ 200-300 แก้ว หรือยิ่งถ้าเป็นโรงแรมร้านอาหารขนาดใหญ่ต้องใช้แบบวันละ 500 แก้วอัพขึ้นไปเนี่ยว่าเราจะเลือกปริมาณการผลิตให้สอดคล้องกับเครื่องได้ยังไง เวลาที่เราไปสอบถามร้านหรือว่าแบรนด์ที่เราจะไปซื้อเครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะมีปริมาณบอกอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าปริมาณที่เขาบอกตรงตามหรือเปล่าคลิปก่อนหน้านี้เรามีสอนวิธีการคำนวณแล้วว่าปริมาณที่ทางร้านบอกกับปริมาณที่เครื่องผลิตได้จริงเนี่ยมันคำนวณออกมาแล้วมันตรงตามนั้นไหมอะไรแบบนี้เราสอนไปหมดแล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดูได้ แต่คลิปนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานและที่สำคัญอยากจะให้เผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาดนะคะทุกคน checklist ต่อมาข้อนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องของพื้นที่ในการติดตั้ง โดยปกติ Happy Cool ของเรานะคะ เราจะซีเรียสเรื่องนี้มากๆ ยิ่งถ้าเป็นเครื่องขนาดใหญ่เนี่ยบางทีอาจจะต้องมีการดูพื้นที่ในการติดตั้งก่อนเลย เพราะมันจะต้องเหลือพื้นที่ในการระบายความร้อนค่ะ เพราะว่าถ้าการระบายความร้อนไม่ดีเนี่ยมีผลกับการใช้งานของเครื่องและการทำน้ำแข็งในระยะยาวแน่นอนค่ะทุกคน ก่อนที่จะซื้อเครื่องทำน้ำแข็งลอง checklist ข้อนี้ดูว่ามีพื้นที่ในการวางเครื่องทำน้ำแข็ง ติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งได้ในไซส์ปริมาณที่สอดคล้องกับความต้องการของเราหรือเปล่า อันนี้สำคัญมากๆนะคะ หรือถ้าไม่แน่ใจ ถ่ายรูปส่งมาให้ทาง Happy Cool ดูแลได้ ทักมาได้เลยทั้งในเพจหรือว่าใน LINE @HappyCool ค่ะโอเคถ้าลูกค้าต้องการเครื่องประมาณไซส์นี้ก็ต้องมีการปรึกษากันก่อนการวางพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันสามารถติดได้ไหมเรื่องการระบายความร้อนเป็นยังไงถามให้ดีสำคัญจริงๆค่ะมาต่อกันที่ข้อที่4ต้องรู้ว่าเครื่องทำน้ำแข็งที่เราซื้อเนี่ยมีปริมาณการเก็บน้ำแข็งภายในตัวเครื่องเท่าไหร่ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าบางเครื่องเขาจะมีปริมาณการเก็บน้ำแข็งที่น้อยกว่ากำลังการผลิตแต่บางเครื่องเขาจะมีถังเก็บน้ำแข็งที่ใหญ่เทียบเท่ากับกำลังการผลิตจำเป็นมากๆที่จะต้องสอบถามให้ละเอียดเพราะบางร้านก็จะเลือกเครื่องที่ไซส์ไม่ใหญ่มากเนาะประหยัดพื้นที่ในการวางแต่การเก็บน้ำแข็งน้อยกว่ากำลังการผลิตแล้วเขาก็เอาไปเก็บแบบด้านนอกมีถังเก็บน้ำแข็งอื่นๆเพิ่มเติมอันนี้ก็ใช้ได้หรือบางร้านบางออฟฟิศที่ปิงปองเคยมีประสบการณ์ไปดูแลมาเขาก็จะแบบเลือกเครื่องทำน้ำแข็งที่มีถังเก็บน้ำแข็งพอดีไปเลยไม่ต้องโยกย้ายให้มันวุ่นวายนะคะอย่างโรงแรมก็จะชอบใช้แบบนั้นไปเลยจบๆก็ต้องเลือกให้ดีดูให้ดีเอาให้เหมาะสมกับการใช้งานและถ้าไม่มั่นใจนะคะทักมาปรึกษาส่วนตัวกันก่อนได้อย่างที่เราบอกไปแล้วก็ยินดีตอบทุกคำถามให้ลูกค้าหายข้องใจก่อนจะตัดสินใจซื้อได้เลยค่ะ checklist ข้อที่5ข้อนี้ต้องติ๊กถูกนะคะถ้าติ๊กถูกไม่ได้เนี่ยข้ามไปไม่ได้เลยจริงๆค่ะนั่นก็คือเรื่องของปริมาณการกินไฟ Happy Cool เราทำคลิปการคำนวณไว้ให้แล้วเรียบร้อยว่าการกินไฟต่อเดือนเปรียบเทียบกับการซื้อน้ำแข็งแบบกระสอบคุ้มไม่คุ้มยังไงเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะไปดูได้เลยอยู่ที่ description แต่อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนวณให้ดีๆเลยค่ะว่าปริมาณการกินไฟต่อเดือนของเครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยมันคุ้มค่าไหมใช้แล้วมันคุ้มหรือเปล่าบางคนเนี่ยบางร้านเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มก็ต้องลองดูจริงๆนะคะแต่จริงๆจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ายังไงซื้อเครื่องทำน้ำแข็งในระยะยาวเนาะย้ำว่าในระยะยาวก็คุ้มกว่าอยู่แล้วมั่นใจเลยค่ะปีนึงเนี่ยคืนทุนเห็นๆอยู่แล้วลองคำนวณกันดูค่ะแต่ละร้านแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะมีการคำนวณปริมาณค่าไฟต่อเดือนหรือต่อวันเบื้องต้นไว้ให้เราอยู่แล้วก็สามารถสอบถามแอดมินตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยและข้อ6ค่ะเรื่องของการวัดคุณภาพน้ำ คุณภาพน้ำที่ใช้กับเครื่องทำน้ำแข็งมีผลมากๆว่าน้ำแข็งจะสะอาดไหมละลายไวไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นทาง Happy Cool เราเองก่อนที่เราจะไปติดตั้งเราจะมีการวัดค่าคุณภาพน้ำเบื้องต้นพื้นฐานให้ก่อนเพราะว่าน้ำประปาทั่วไปกับบางร้านบางพื้นที่ใช้น้ำบาดาลเนี่ยนะคะค่าตะกอนตะกันเนี่ยมันก็จะต่างกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการวัดคุณภาพน้ำก่อนสำคัญมากแนะนำให้เลือกแบรนด์ที่เขามีการดูแลหรือวัดคุณภาพน้ำให้และอย่าง Happy Cool ของเราค่ะถ้าใครบอกว่าน้ำเบื้องต้นที่ส่งมาเนี่ยมันไม่สะอาดนะคะไม่ต้องห่วงนะ Happy Cool เรามีเครื่องกรองน้ำ RO 5 ขั้นตอนแถมไปให้อยู่แล้วตรงนี้เนี่ยก็กรองน้ำได้แบบละเอียดแล้วก็บริสุทธิ์มากถึง 0.001 ไมครอนค่ะเพราะฉะนั้นน้ำแข็งที่ได้มามันก็จะเป็นก้อนน้ำแข็งใสๆรับประกันเรื่องความสะอาด2เลยคืออัตราการละลายมันก็จะช้าลงนะคะถ้าน้ำแข็งที่มันมีสิ่งเจือปนเยอะน้ำแข็งมันจะละลายไวแล้วคิดดูดิถ้าละลายในแก้วลูกค้าอันนี้เนี่ยแบบสำคัญมากนะทุกคน first impression หายทันทีเลยนะคะข้อนี้ย้ำมากๆเรื่องของคุณภาพน้ำค่ะข้อต่อมาค่ะข้อที่7แล้วนะคะ checklist ข้อนี้ก็สำคัญสอดคล้องกับเรื่องของพื้นที่ในการติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งมากๆนั่นก็คือเรื่องของการระบายความร้อน เราจะต้องสอบถามให้ดีว่าเราจะต้องติดตั้งเครื่องทำน้ำแข็งห่างจากตัวกำแพงเท่าไหร่ติดใต้เคาน์เตอร์ได้ไหมพื้นที่การระบายความร้อนเนี่ยอยู่ด้านหน้าด้านหลังหรือว่าด้านข้างจะต้องเว้นพื้นที่ห่างเท่าไหร่สำคัญมากกับอายุการใช้งานของเครื่องทำน้ำแข็งและถ้าระบายความร้อนได้ไม่ดีย้ำนะคะจะทำให้การผลิตน้ำแข็งเนี่ยมีปัญหาหรือว่าผลิตน้ำแข็งก้อนได้บางลงช้าลงร้านหลายๆร้านอาจจะไม่มาบอกคุณแบบนี้แต่ว่าร้านเราบอกกันแบบหมดเปลือกจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นลูกค้าต้อง concern เยอะๆเลยในเรื่องของการระบายความร้อนและวิธีการดูแลเบื้องต้นอย่างเช่นเราจะต้องถอดแผงกรองออกมาล้างเองได้นะทุกๆอาทิตย์นะคะเวลามันมีฝุ่นเข้าไปก็จะระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นเป็นการดูแลเบื้องต้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้ช่างนะคะอันนี้เนี่ยก็จะต้องมีการสอบถามทางร้านไปก่อนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อว่าจะซื้อเครื่องทำน้ำแข็งจากแบรนด์ไหนดีข้อต่อมาอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นข้อที่หลายๆคน concern เหมือนกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของงบประมาณ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากจะให้ลูกค้ามุ่งไปที่เรื่องของคุณภาพเครื่องเป็นหลักนะอยากให้ดูเป็นในเรื่องของคอมเพรสเซอร์มาจากไหนบอร์ดที่ใช้วัสดุที่ใช้เป็นอะไร service หลังการขายเป็นยังไงแพงกว่านิดหน่อยแต่ service หลังการขายดีกว่าแพงกว่านิดหน่อยแต่ตัวเครื่องใช้งานได้ยาวนานกว่าก็คุ้มกว่าอยู่แล้วค่ะลูกค้าเพราะฉะนั้นอยากจะให้ลูกค้าลองดูดีๆในเรื่องของงบประมาณและก็ให้ความสำคัญกับเรื่องรายละเอียดตัวเครื่องกระบวนการการผลิตโรงงานที่ผลิตและ service หลังการขายอันนี้สำคัญมากๆค่ะและสำหรับข้อที่9ค่ะสอบถามเรื่องบริการหลังการขาย after service อันนี้สำคัญมาก เอาให้แบบชัดเจนมีรายละเอียด detail หรือถ้าให้ดีมี paper ให้เราด้วยเนี่ยจะดีมากๆจริงๆค่ะ อย่าง Happy Cool เราเนี่ยเราจะมีบริการหลังการขายแบบชัดเจนให้ลูกค้าไปเลยว่า3 step เราดูแลอะไรบ้าง step แรกใน 1 ปีแรกเราจะเข้าไปดูแลทำความสะอาดเครื่องให้ล้างฝุ่น ล้างไส้กรองทุกอย่างให้ใน 1 ปีแรกนะคะ 2 ครั้งก็คือทุกๆ 6 เดือน step ที่ 2 ค่ะ เรารับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 2 ปีเต็มนะคะ และ step ที่3คอมเพรสเซอร์เป็นตัวหัวใจหลักเรารับประกันกันแบบ 3 ปีเต็มค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ที่คุณจะไปซื้อคุณต้องสอบถามเรื่องนี้ให้ละเอียด โดยเฉพาะการคุยกันแบบที่มีลายลักษณ์อักษร เพราะว่าเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุหลังจากนี้เราจะได้เคลมได้ เราจะได้พูดคุยได้ หรือถ้ามันร้ายแรงถึงขั้นที่แบบถูกเขาทิ้งขว้างเลย เขาไม่ดูแลเลย การฟ้องร้องตรงนี้ถ้าเรามีลายลักษณ์อักษรตรงนี้ก็สามารถแบบ support เราได้ในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และข้อสุดท้ายอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ประกอบการตัดสินใจได้ดีมากๆหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนั่นก็คือเรื่องของการไปดูรีวิวค่ะทุกคน ไปดูรีวิวหน้าเพจซิไปดูรีวิวในช่องของเขา ไปดูรีวิวในทุกช่องทางเลยค่ะทุกคนกดดูให้หมดการกล่าวถึงการ mention เพื่อประกอบการตัดสินใจ เพราะบางร้านเนี่ยต้องพูดกันตามตรงทำ PR มาดีมาก แต่พอเป็นเรื่องของการดูแลหลังการขายเนี่ยดูแลไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้ลูกค้าไปดูตรงนั้น อันนี้แบบสำคัญจริง ๆ ไปดูรีวิวเยอะๆ ประกอบการตัดสินใจ ชอบรีวิวร้านไหนก็ตัดสินใจซื้อรีวิวร้านนั้นได้เลยเราทำคลิปนี้มาไม่ได้เจาะจงว่าคุณจะต้องเดินเข้ามาซื้อ Happy Cool เท่านั้นนะคะ แต่ว่า Happy Cool เราตั้งใจเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้ลูกค้าแล้วกันว่าก่อนจะตัดสินใจซื้อเครื่องทำน้ำแข็ง เราควรมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจอะไรบ้าง คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆ คนแน่นอน ถ้าติ๊กถูกครบแล้ว 10 ข้อก็ตัดสินใจซื้อแบรนด์ที่คุณชอบได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับ Happy Cool ของเรา รายละเอียดทั้งหมดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เรามีอยู่ในช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่า Line แอดทักมาคุยกันได้นะคะ ทุกคน คลิปหน้า Happy Talk จะพาคุณผู้ชมมาคุยอะไรกันรอติดตามกันได้ และอย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ เรามีคลิปใหม่แจ้งเตือนกันทุกอาทิตย์เลยค่ะทุกคน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย